I like bitch, you is your mess. Ay. Can't keep my dick in my pants. Ay. My bitch don't love me no more. Ay. She kick me out, I'm like, bro.
โอ้กราบสวัสดีโอเคครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ทีนี้ก็ผมก็จะมา อืม ทุกคนคงรู้แหละก็คือตามคลิปนะชื่อคลิปเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาแจกรหัสนี้นะฮะเออแบบฟรีๆนะทุกคน ไม่เสียตังค์สักบาทเลยเออก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ไม่อยากเล่นนะฮะอืม ก็ <coughs> รหัสนี้ไม่รู้นะฮะผมก็อยาก แจกแล้วกันเออผมจะแจกนะทุกคน ถ้าทุกคนอยากได้ทุกคนต้องกดไลค์กด subscribe ผมก่อนนะทุกคนเออ เออก็ มีกติกาแบบนี้ฮะก็ คอมเมนต์นะฮะเหตุผล แล้วก็ชื่อของตัวเองก่อนชื่อไม่ใช่ไม่เอาไม่ชื่อของตัวเองก่อนแล้วก็เหตุผลนะฮะที่อยากได้นะฮะ อืมยังไงผมจะแจกนะฮะเออก็ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะให้แจกทุกเมนต์นะฮะเออก็ อยากได้ฮะอย่าลืมอย่าลืมแล้วก็มี ชุดตัวผู้ชายด้วยนะ แต่เป็นชุดเนี้ยเนี่ยไอเนี้ยชุดหน้ากากเนี่ยอืม เนี่ยมันเป็นชุดหน้ากากเนี่ยฮะทุกคนเนี่ย เนี่ยเป็นชุดนี้นะฮะ <coughs> นะ ใครอยากได้นะฮะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแล้วกัน แวะเข้ามาได้นะฮะแวะเข้ามาดูได้นะฮะแจกจริงฮะไม่ติงนังฮะ แจกจริงๆว่าบอติงนังนะฮะก็มี ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะสั้นๆใจใจความนะฮะใครอยากได้ฮะ อย่าลืมทำกติกาที่ผมบอกนะฮะบ๊ายบายครับจะ หวังว่าทุกคนจะเป็นผู้โชคดีนะ